ตอนหนึ่ง ตอนสอง ไหนตอนสามวะไอ้ สวัสดีครับ ผม lolde คุณเคยออกไปจากบ้านตอนกลางคืนไหมครับ จากถนนที่ตอนเช้าเคยคึกคื้นเต็มไปด้วยผู้คน แต่พอตกกลางคืนนั้นมันช่างดูโดดเดี่ยวและเปล่าเปลี่ยวซะเหลือเกิน ใช่ครับ ผมไม่เคย ผมสั่ง Delivery เอา แต่ว่าวันนี้นั้นเราจะเดินออกสำรวจเดินทางไปในเมืองยามราตรีไปกับเกม Yomawari Night Alone บรรยากาศของเกมนี้นั้นทำมาได้เปล่าเปลี่ยวเหมือนคุณเป็นเด็กใจแตกที่เล่น Twitter X <coughs> แล้วแม่ของคุณก็ใช้ไปกรอกน้ำ คุณเลยโพสต์ไปใน X ว่าครอบครัวไม่ใช่ safe zone แล้วคุณก็หนีออกจากบ้านสัก สามสิบ วิแล้วก็กลับเข้าไปใหม่เพราะมือถือของคุณแบตหมดและไม่มี Wi-Fi โทษทีครับ ผมนอกเรื่องมากไปหน่อย เรื่องที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ไม่ได้พาดพิงใครแต่อย่างใด ผมแค่หาเรื่องออกทะเลไปเรื่อยเพื่อให้เพิ่มเวลาคลิปมันยาวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเฟม X ครับ I'm I'm friendly my friend you know I'm friendly don't don't choke me โอเค Airport New Zealand don't choke me เอาละเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ในเกมนี้นั้นคุณจะได้รับบทเป็นเด็กสาวไร้นาม หน่วยรบพิเศษนินจาดำเนี่ยไอสัตว์มึงติดเล่นน่ะคุณจะได้รับบทเป็นเด็กสาวไร้นามที่ต้องสำรวจเมืองยามวิกาลที่ไร้ซึ่งผู้คน
หน่วยรบพิเศษ
และเต็มไปด้วยวิญญาณหลอน กูรู้ครับว่าในหัวมึงคิดอะไรแต่คนมันเล่นเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นกูจะไม่เล่นโอเคนะเข้าใจตรงกัน และบรรยากาศที่เปล่าเปลี่ยวและหนาวเหน็บแต่หัวกูอะร้อนไอสัตว์ ด้วยความที่ตัวละครเอกของเกมนี้นั้นไม่มีชื่อ ผมจะแทนว่าเด็กสาวไม่ก็ตัวเราแล้วกันแล้วแต่อารมณ์ และด้วยความที่เกมนี้นั้นเป็นเกมที่เราต้องเก็บไอเทมและตีความเนื้อเรื่องเอง ซึ่งผมเก็บได้ที่ผมเก็บได้ และเนื้อเรื่องที่ผมสรุปอาจไม่ตรงกับท่านอื่น หรือไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เริ่มเรื่องมาเราจะรับบทเป็นเด็กสาวที่จูงหมาที่ชื่อว่าโปโลออกมาจากอุโมงค์และกำลังกลับบ้าน ทันใดนั้นเธอก็เห็นก้อนหินก้อนหนึ่งตกลงมา เธอจึงตัดสินใจโยนก้อนหินก้อนนั้น แต่ว่าการโยนก้อนหินครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และเมื่อกลับมาถึงบ้านพี่สาวของเธอจะถามว่าโปโลหายไปไหน ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวเธอนั้นก็พูดไม่ออกหรอกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอก พี่สาวของเธอจะคิดว่าโปโลนั้นได้วิ่งหนีไป และเธอจะอาสาออกไปตามหาให้เองให้เธอรออยู่ที่บ้าน และเมื่อเวลาผ่านไปนานพอสมควรพี่สาวของเธอก็ยังไม่กลับมาสักที เด็กสาวจึงต้องเดินทางไปในเมืองยามค่ำคืนเพื่อตามหาพี่สาวของเธอนั่นเอง ในระหว่างทางเราจะพบกับวิญญาณที่เป็นลักษณะของเงา ซึ่งไอ้พวกนี้มันล่องหนในความมืด ให้เราฝ่าไปให้ได้ และเมื่อเราเจอกับพี่สาวแล้วเธอทำท่าทางลุกลี้ลุกลน และเธอจะให้เราหลับตาและเข้าไปหลบบางสิ่งบางอย่างในพุ่มหญ้า และห้ามลืมตาหรือออกมาเด็ดขาดแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และเมื่อเราลืมตาออกมาแล้วเราจะพบว่าพี่สาวของเรานั้นได้หายตัวไป ซึ่งเธออาจจะกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ลองกลับไปเช็คดูล่ะ แต่ว่าไฟฉายของเธอนั้นยังตกอยู่ที่พื้น ลองเก็บดูก็ไม่น่าจะเสียหายเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากนี้ต้องฝ่ามรสุมชีวิตเพื่อกลับบ้านไปให้ได้ และเมื่อเรากลับมาแล้วเราจะพบว่าพี่สาวของเรานั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ เมืองยามค่ำคืน พี่ออกไปตามหาโปโลที่วิ่งหนีไป แต่ว่าเธอไม่ได้กลับมา ฉันจึงตัดสินใจที่จะออกตามหาพี่และโปโลด้วยตัวของฉันเอง พวกเขาคงจะอยู่ไม่ไกลหรอก เริ่ม chapter สองมาให้เราสำรวจบริเวณด้านซ้ายของเมือง เราจะพบกับสุนัขตัวหนึ่งที่รูปร่างเหมือนกับโปโล ซึ่งให้เราวิ่งตามมันไป หลังจากที่เราวิ่งมาแล้วเราจะพบว่ามันได้วิ่งเข้าไปในโรงเรียน แต่ว่าประตูหน้านั้นมันล็อกอยู่ เราจะต้องหาทางอื่นเพื่อเข้าไป ซึ่งให้เราอ้อมตรงนี้เข้าไปครับ และอย่าลืมเตรียมตัวโจ๊กให้ดีๆล่ะ ซึ่งเมื่อเราผ่านมาได้เราจะพบกับกระดานขาวเกี่ยวกับหญิงสาวที่หายตัวไปบริเวณทางทิศเหนือของทุ่งนา และตรงมุมกระดาษมีรอยขีดเขียนเกี่ยวกับทางลับที่ใช้เข้าออกโรงเรียน และเมื่อเราเข้ามาในโรงเรียนได้แล้วจะพบกับรองเท้าของพี่สาวที่หล่นอยู่ ซึ่งมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แต่ยังคิดไม่ทันเสร็จเจ้าหมาที่เราได้เจอก็โผล่ออกมา ซึ่งมันไม่ใช่โปโล มันคือเจ้าหมาตัวใหญ่ยักษ์ที่มีหน้าเป็นมนุษย์และใช้ปากเป็นอาวุธกัดตัวเหยื่อ ซึ่งมันจะไล่ล่าเราและภารกิจนำรองเท้าของพี่สาวคืนมาก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งไอหมาตัวนี้นั้นมันจะคาบรองเท้าของพี่สาวเราไปซุกไว้เพราะว่ามันเห็นเป็นของเล่น ซึ่งเราจะต้องเอากุญแจตรงเล้าไก่ตรงนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยวิญญาณหู ซึ่งแน่นอนครับมันมีแต่หูมันไม่มีตาเราก็แค่ย่องไปเรื่อยๆ พอเรากลับมาแล้วให้เรากลับไปเปิดเล้าไก่ อ๋อ ระหว่างมาระวังหมากัดนะคอฟ ในเล้าไก่นั้นจะมีกุญแจสระน้ำอยู่ พอเราเดินมาถึงสระว่ายน้ำให้เราเดินไปปล่อยน้ำออกตรงนี้ <coughs> หมายถึงน้ำในสระ แล้วก็ให้เราเดินลงไปเก็บกระดูกเปียกตรงนี้ ระวังเป็นอาหารปลาตาซาสึเกะกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำกระดูกไปวางไว้ให้เจ้าหมาและมันจะยอมจากไปแต่โดยดี และเราก็จะได้รองเท้าพี่ของเราคืนมานั่นเอง รองเท้าของพี่ ฉันจำได้ว่าเธอใส่รองเท้าคู่นี้ตอนเธอออกมา นี่ตอนนี้เธอใส่รองเท้าข้างเดียวเหรอเนี่ย ฉันไม่มีเบาะแสเลยว่าเธออยู่ไหน ฉันต้องตามหาเธอ ฉันควรจะเริ่มจากทุ่งนาก่อน เริ่ม chapter สาม ให้เรามุ่งหน้าไปยังทุ่งนาและในระหว่างทางเราจะพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับทางรถไฟ ใช่ครับ เธอคือผู้หญิงที่หายตัวไปในข่าวนั่นเอง และเมื่อมาถึงทุ่งนาแล้วจะพบว่าสะพานมันพังอยู่ ซึ่งเราจะต้องหาไม้มาต่อ และในระหว่างทางเราจะพบกับผีสาวเป็นระยะระยะ และเมื่อเราสามารถข้ามมาได้แล้วนั้น เราจะพบกับสร้อยคอพังๆกับสมุดโน้ตสีดำหล่นอยู่ และด้วยความอยากรู้อยากเห็นหรือว่าสอใส่เกือก ตัวเราจึงเปิดอ่านมันดู มันกำลังจะฆ่าฉัน ทำไมฉันถึงต้องตาย และหลังจากนั้นผีสาวจะเริ่มตามล่าเรา และระวังให้ดีๆล่ะ เพราะเธอสามารถวิ่งมาอ้วกใส่หน้าเราได้ ซึ่งหลังจากที่วิ่งหนีเธอมาได้นั้น เราจะมาถึงที่โซนหน้าผา ซึ่งแน่นอนเธอยังกัดเราไม่ปล่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไฟฉายเราดับ หลังจากที่วิ่งไล่จับกันอย่างดุเดือด เราจะมาพบศพของเธอนั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำก็แค่นำสร้อยคอไปคืนเธอ ซึ่งความจริงแล้วหญิงสาวที่หายไปเธอถูกคนร้ายฆาตกรรม โดยการผลักตกหน้าผาเพื่อที่จะขโมยสร้อยคอไปนั่นเอง และที่เธอโจมตีเราเป็นเพราะเธอนั้นอยากจะได้ของสำคัญของเธอคืน ความโดดเดี่ยว ทำไมวิญญาณทุกตนถึงพยายามจะหลอกฉันล่ะ ฉันแค่อยากจะตามหาพี่สาวเอง ฉันรู้สึกเศร้าเพราะว่าฉันไม่ได้อยู่กับเธอ แต่พวกเหล่าวิญญาณที่ตายก็คงจะโดดเดี่ยวเหมือนกัน ฉันคิดว่าฉันควรจะทำตัวดีกับพวกเขานิดหน่อยนะ พอมาถึง chapter สี่ให้เราเดินลงไปสำรวจที่ด้านล่างของเมือง เราจะพบกับโปโลของแท้ ให้เราเดินตามมันไปเรื่อยๆ อย่าเดินเพลินล่ะเพราะเกมนี้มันกวนส้นตีน พอเดินมาเรื่อยๆ เราจะมาถึงส่วนของป่าแล้วก็วัด เราจะพบกับก้อนหินที่หน้าเหมือนคนมากมาย ให้เราดับไฟฉายของเราไว้ เพราะไอ้พวกนี้นั้นมันหิวแสง ไอ้เหี้ยโมออย หลังจากเดินมาถึงส่วนที่เป็นเหมือนกงเต็กอะไรสักอย่าง เราก็จะได้ไม้ขีดมา หลังจากนี้ก็ easy แล้วครับ หลังจากที่พ้นโซนป่ามาได้ เราจะมาโผล่ที่รางรถไฟ ให้เราเดินตามรางรถไฟไป และเราก็จะเจอทางไปต่อพร้อมกับเสียงเจ้าโปโลเฮา ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้ทุกคนก็น่าจะเดาได้ว่าเรานั้นพบกับอะไร ฉันฝังเจ้าโปโลไปแล้ว โปโลตายเพราะว่าฉัน ฉันบอกพี่ไม่ได้เรื่องเขา ถ้าตอนนั้นฉันไม่โยนหินไปแล้วก็ ถ้าฉันบอกพี่ได้ฉันจะบอกเธอว่าอะไรล่ะ ฉันควรจะทำยังไงดี พี่ พี่จะปลอดภัยหรือเปล่า ใน chapter ห้า นี้ให้เราลงมาสำรวจที่เมืองด้านล่างเช่นเคย เราจะพบกับย่านการค้าแห่งหนึ่งเมื่อเราเดินเข้าไปแล้ว เราจะพบกับวิญญาณที่ลักษณะเหมือนกับมือ ซึ่งไอตัวนี้นั้นมันจะเริ่มกินกองเกลือในบริเวณย่านการค้าทั้งหมด นั่นจึงทำให้พวกวิญญาณร้ายข้างนอกนั้นสามารถเข้ามาได้ ในตอนนี้นั้นจะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นให้เรารีบวิ่งไปรับสาย แล้วเราจะโผล่มาในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเราจะพบกับวิญญาณตะขาบ ซึ่งเป็นเจ้าของมิติแห่งนี้ ในตอนนี้นั้นให้เราวิ่งไปยังศาลเจ้าด้านบนของย่านการค้าแห่งนี้ และอย่าลืมหลบการโจมตีของเจ้าตะขาบด้วย หลังจากนั้นจะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งให้เรากลับไปรับสายแล้วเราจะกลับมายังโลกเดิม พร้อมกับมีเกลืออยู่ในมือ ซึ่งเราจะต้องนำเกลือกลับไปวางไว้ที่เดิมให้ครบทุกจุด ซึ่งเราสามารถใช้การข้ามโลกไปมาผ่านทางโทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ได้ หลังจากวางเกลือครบทุกจุดแล้วให้เรากลับมาที่ศาลเจ้า เราจะพบว่าเจ้าวิญญาณตะขาบนั้นได้หายไปแล้ว เหลือแต่เครื่องรางสีแดงที่มีสัญลักษณ์ตะขาบและเกลือวางไว้อยู่ ซึ่งเราจะรู้ว่าเจ้าตะขาบที่เราเจอนั้นคือเทพประจำศาลเจ้าแห่งนี้นั่นเอง เกี่ยวกับพวกวิญญาณ ฉันเจอสิ่งน่ากลัวมากมายในเมืองนี้ ฉันจะต้องกลัวมากขึ้นอีกกี่ครั้งเนี่ย มันจะน่ากลัวมากขึ้นกว่านี้อีกไหม แต่ว่าถ้าพี่สาวตายขึ้นมาแล้วก็มันคงจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เริ่ม chapter หกมาเราจะถูกบางสิ่งบางอย่างลักพาตัวมาในตู้คอนเทนเนอร์ของโรงงาน และเมื่อเราพยายามจะหลบหนีเจ้าสิ่งนี้จะโมโหและแปลงร่างเป็นก้อนเนื้อเพื่อไล่ล่าเรา ซึ่งภายในโรงงานร้างนี้เราจะพบกับวิญญาณที่มีลักษณะเหมือนกับเด็กรวมถึงเศษเสื้อผ้าและรองเท้าของเด็ก ซึ่งผมเดาได้ว่าไอ้เจ้าก้อนเนื้อนี้นั้นมันน่าจะลักพาตัวเด็กในเมืองมา และก็สังหารโหดที่นี่หลายรายแล้ว ซึ่งเราจะต้องหากุญแจขึ้นสนิม และระหว่างหาไอ้เจ้าก้อนเนื้อนี้มันจะคอยไล่ล่าเรา ซึ่งพยายามอย่าอยู่ที่แคบนะครับ เพราะการโจมตีของมันจะเป็นการแบบชาร์จพุ่ง เราจำเป็นต้องวิ่งออกข้างเพื่อหลบ และเมื่อเราได้กุญแจมาแล้ว ให้เราวิ่งขึ้นไปโซนโรงงานด้านบน ใช้กุญแจไขห้องที่ล็อกอยู่ แล้วเราก็จะได้กุญแจประตูหน้ามา และเมื่อเรากำลังจะกลับออกไป ฉากสุดท้ายของก้อนเนื้อไล่ล่าก็เริ่มขึ้น ผู้ที่เดินในยามค่ำคืน พี่บอกว่าเธอถูกลักพาตัวไปโดยวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่ในเมืองตอนกลางคืน เธอกำเครื่องรางไว้แน่น ทำให้มันลอกออกหมดแล้ว แต่ว่าถ้าฉันกำมันไว้แน่นมากพอ มันจะทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น ใน chapter เจ็ดนี้จะเป็นบทสุดท้ายของเกมนี้แล้ว เริ่มมาเจ้าวิญญาณก้อนเนื้อซึ่งน่าจะเป็นคนละตัวกับ chapter ที่แล้วจะเข้ามาภายในบ้านเรา แม่งขึ้นมายันเหล่าเต้งอ่ะ พร้อมกับทิ้งโน้ตที่เขียนไว้ด้วยสีเทียนสีดำไว้ว่า ผู้ที่ถูกลักพาตัวจะถูกพาไปอยู่อีกฝั่งของอุโมงค์ ซึ่งเราจะต้องไปที่นั่น เมื่อมาถึงข้างในอุโมงค์มันจะเต็มไปด้วยหมอกหนาและมีศาลเจ้าเล็กๆตั้งไว้อยู่ และเมื่อเราเข้าใกล้จะพบว่าเครื่องรางของพี่นั้นมีแสงส่องสว่างออกมา และเราสามารถใช้มันจุดไฟที่ศาลเจ้าเล็กๆนั้นได้ หลังจากที่เรา let them fight และหนีออกมาได้นั้น เราจะพบกับทุ่งหญ้าสูงชัน และทางขึ้นภูเขาที่มีเสาโทริอิตั้งไว้อยู่ และเมื่อเราเดินข้ามเสามาแล้ว ก็เท่ากับว่าเราอยู่ในระยะโจมตีของ Stand มันแล้ว ไปเลย Hierophant Green ยี่สิบเมตรโทษทีครับ ติดเล่นอีกแล้ว ซึ่งเจ้าวิญญาณมือพวกนี้นั้นจะพยายามล้อมและเข้ามาโจมตีเราระหว่างทางขึ้นภูเขา ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนั้นคือจุดไฟศาลเจ้าเล็กๆตามทางเรื่อยๆ ไฟเจ้าพวกนี้นั้นมันจะสลายไปเมื่อถูกแสงของศาลเจ้ามินิ และเมื่อเราฝ่าฟันมาถึงยอดเขา เราจะพบกับพี่สาวของเราที่หมดสติอยู่ และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในขุนเขาแห่งนี้ที่ลักพาตัวพี่สาวเรามา และมันจะดึงเราเข้าไปในมิติของมัน ซึ่งแต่เดิมนั้นเจ้าวิญญาณแห่งขุนเขาตัวนี้เคยเป็นเหมือนเทพที่ถูกสักการะจากคนในเมืองซึ่งอิงจากหนังสือพิมพ์ที่เราเก็บได้ในบริเวณวัดหรือว่าทางรถไฟเนี่ยแหละ และเมื่อเวลาผ่านไปด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ทุกคนก็เริ่มลืมเลือนและหยุดที่จะสักการะบูชามัน มันจึงโกรธและส่งเหล่าสมุนมือไปปั่นป่วนลักพาตัวคนในเมืองมาเป็นเครื่องสังเวยนั่นเอง และในการต่อสู้กับมันนั้นให้เราหลบการโจมตีและจุดไฟศาลเจ้ามินิในมิติมันให้ครบทุกอัน ซึ่งถ้าเราปิดไฟฉายนั้นจะง่ายที่สุดเพราะว่ามันจะหาตัวเราไม่เจอ และเมื่อเราจุดไฟศาลเจ้ามินิครบแล้ว มันจะอ่อนแรงลงแล้วก็สลายหายไป หลังจากนั้นเราก็จะพาพี่ออกไปจากที่แห่งนี้ แต่มีเหรอที่มันจะปล่อยให้เรากลับบ้านไปแบบง่ายๆ ในตอนจบนี้สาเหตุที่ลูกตาของเราระเบิดน่าจะเป็นเพราะว่าวิญญาณแห่งขุนเขานั้นไม่ได้ตัวพี่สาวเราไปจึงได้ทำการนำลูกตาของเราไปแทนเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนั่นเองแล้วก็ด้วยอาการบาดเจ็บที่แสนสาหัสทำให้เธอนั้นได้เข้าไปสู่โลกระหว่างความเป็นและความตายทำให้เธอนั้นได้เข้าไปพบกับเจ้าโปโลอีกครั้งและทั้งคู่ก็ได้บอกลากันเป็นครั้งสุดท้ายค่ำคืนที่โดดเดี่ยวค่ำคืนได้มาเยือนถึงเมืองแห่งนี้แล้วมันจะมาแม้กระทั่งพี่จะไม่อยู่ที่นี่หรือว่าจะเป็นโปโลหรือว่าแม้กระทั่งฉันจะไม่อยู่ที่นี่ก็ตามค่ำคืนก็จะมาถึงและรุ่งสางก็จะตามมาและมันก็จะเป็นค่ำคืนอีกครั้งและก็เป็นอันจบ Yomawari Night Alone แหมในที่สุดก็เล่นจบสักทีหลังจากดองไว้เป็นปีแล้วก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปผมจนจบเพราะว่าผมเปลี่ยนแนวการทำคลิปนะคลิปเลยช้าลงนิดนึงก็ไม่นิดอะแต่ you know ช้าๆได้พาโลใส่ไข่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นการเติมเชื้อไฟหรือว่าจะคอมเมนต์ชมก็ได้นะครับเพราะผมค่อนข้างบ้าหยอ และสำหรับตอนนี้ผมขอตัวก่อนแล้วครับบ๊ายบาย